สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลินคณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องราวต่อจากเมื่อคราวก่อนนะคะ ผู้จัดได้พูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการเครื่องแบบของนิสิตจุฬา ด้วยประเด็นที่สังคมตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่นะคะในเรื่องของ กลุ่ม นักเรียนนะว่ากลุ่มวัยรุ่นนะคะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยกำลังเรียกร้องที่จะไม่แต่งเครื่องแบบนักเรียนมาเรียน แล้วก็เรียกร้องในเรื่องของความเป็น อิสระเสรีนะคะที่จะแต่งกายหรือจะ ทำสีผม หรือจะประพฤติปฏิบัติตัวตามที่เขาต้องการ ตามแนวคิดของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะคนรุ่นใหม่ที่ พวกเราคนรุ่นเก่าๆก็อาจจะรู้สึกอึดอัดขัดใจนิดนึง นะคะคราวที่แล้วผู้จัดนำเสนอ ถึงเรื่องราวของวิวัฒนาการของเครื่องแบบของนิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำไมถึงเอานำประเด็นเรื่องนี้มาพูดคุยเป็นตัวอย่าง จะเห็นว่ามหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศนะคะจะเรียกว่า เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ได้นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังมีเรื่องราวของความเป็นมา ที่มาของชุดเครื่องแบบนิสิตจุฬานะคะ มีที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังถือปฏิบัติเป็นเรื่องของ กฎระเบียบแล้วก็ความภาคภูมิใจในเครื่องแบบของนิสิตจุฬายังอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มบางกลุ่มหรือวัยรุ่นหรือนักศึกษา บางคณะบางกลุ่มที่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับการแต่งกายชุดเครื่องแบบจุฬา ผู้จัดได้บอกเล่าให้ฟังเมื่อคราวก่อนว่า เครื่องแบบของ นิสิตจุฬานั้นเป็นเครื่องแบบพระราชทานนะคะที่พระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นั้นทรงกำหนดให้ นิสิตจุฬานั้นมีเครื่องแบบเป็นของตัวเอง เพื่อบ่งบอกถึงสถานะ ของการเป็น นักศึกษาหรือนิสิตที่เข้ามาเรียนในสถาบันแห่งนี้ นิสิต เครื่องแบบของนิสิตจุฬานั้นก็มี หลายๆรูปแบบนะคะมีวิวัฒนาการมา ตั้งแต่เริ่มต้น แบบที่หนึ่งนั้นเป็นกางเกงขาสั้นสีดำนะคะสำหรับนิสิตชายนะคะ แล้วก็เสื้อนอกแขนยาว คอปิดเหมือนเสื้อราชปะแตนในปัจจุบันนี้ที่เราคุ้นๆกัน มีหมวกหนีบสีดำประดับพระเกี้ยวมีรองเท้าหุ้มส้นสีดำ สวม ถุงเท้านะคะเรียบร้อยถุงเท้ายาวสีดำเช่นเดียวกัน ถ้าท่านนึกไม่ออกท่านก็นึกถึง นักเรียนโรงเรียนภปร.นะคะราชวิทยาลัยหรือ นักเรียนที่เป็นเครื่องแบบของ นักเรียน ในโรงเรียนใน พระราชทานทั้งหลาย แบบที่สองก็จะเป็นกางเกงขายาวสีขาว เสื้อนอกแขนยาวคอปิดเป็นเสื้อราชปะแตนเช่นกันสีขาวประดับอินทนูสีบานเย็นตามแบบที่กำหนดรองเท้าหุ้มส้นสีดำ สวมหมวกทรงหม้อตาลสีขาว ประดับพระเกี้ยวที่หน้าหมวก แล้วก็มีการขัดกระบี่ด้วยนะคะกระบี่ข้างๆเหมือนกับนักเรียนนายร้อย สำหรับนักเรียนชั้นปีที่2ขึ้นไป แล้วก็ปีที่3หรือขัดกระบี่นั้นจะใช้ในพระราชพิธีต่างๆทางราชการกำหนด เครื่องแบบระยะที่3ของนิสิตชายก็จะคล้ายๆกับ แบบที่2เพียงแต่ว่ากางเกงขายาวนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็มีแถบทองข้างๆกางเกงนะคะตลอดแนวขอบข้างกางเกงด้านนอก ของนักเรียนชั้นปีที่2ปีที่3ก็จะมีการขัดกระบี่ เหมือนแบบที่3นะคะ ส่วนแบบที่4เหมือนแบบที่2นะคะส่วนแบบที่4นั่นก็จะเป็นกางเกงขายาวสีดำคล้ายแบบที่3เป็นเสื้อนอก เสื้อตัวนอกนะคะเป็นเสื้อแขนยาว สีดำด้านหน้าปัก มีสาย สมปักรองเท้าสวมรองเท้า หนังสีดำนะคะเรียบร้อยแบบที่5นั้น ย้อนกลับมาเป็นนุ่งแบบผ้าม่วงโจงกระเบน สีกรมท่าเสื้อนอกแขนยาวคอปิดสีขาวรองเท้าหุ้มส้นสวมถุงเท้ารองเท้าสีขาวสวมถุงเท้าสีขาว เหมือนกับเครื่องแบบมหาดเล็ก แต่งมาทำงานทุกวันที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน แบบที่6เป็นเรียกว่าชุดเดินป่านะคะใช้สำหรับใน สำหรับการฝึกวิชาทหารหรือวิชาการตำรวจเวลาเรียนภาคสนามเครื่องแบบทั้งหมดนี้พ่อแม่ผู้ปกครองซื้อให้ลูกหลานใช้เฉพาะแบบที่1กับแบบที่2เท่านั้นนะคะ นอกนั้นเนี่ยนักเรียนจะไปเบิกที่คลังของ หน่วยพระคลังมหาสมบัติตามคำสั่งที่โรงเรียนสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเครื่องแบบทั้งหมดนี้ที่เล่าให้ฟังนั้นเรียกว่าเป็นเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนราชสำนัก สำหรับนักเรียนโรงเรียนมหาดเล็กนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นพระราชทาน ให้นำไปใช้ได้เช่นกันนั่นเป็น วิวัฒนาการของในอดีตนะคะของเครื่องแบบนิสิตชาย เมื่อถึงในยุคของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ให้ ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นยกระดับขึ้นเป็น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะนิสิตก็จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ ได้รับเครื่องแบบพระราชทาน มาจนถึงปัจจุบันนี้ที่เราเห็นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นเสื้อราชปะแตนสีขาวกางเกงขายาวสีขาวใช้ใน พิธีการต่างๆแล้วก็ในวันพระราชทานปริญญาบัตร ส่วน นิสิตจุฬาทั่วไปก็แต่งเสื้อเชิ้ต สีขาวกางเกงสีดำ เป็น เครื่องแบบปกติผูกเนคไทนะคะ ปี พุทธศักราช 2492 นะคะใน ปีนั้นเนี่ยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้กำหนดเครื่องแบบนิสิตชายที่เรียกว่าเครื่องแบบจุฬานิยม ขึ้นของตัวเองสโมสรขอร้องให้นิสิตร่วมมือด้วยการแต่งเครื่องแบบนี้มาเรียนทุกวัน เครื่องแบบจุฬานิยมที่ว่านี้เนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาว หรือสีสุภาพแขนสั้นหรือแขนยาว เข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงินจะมีรูปพระเกี้ยว ตั้งอยู่บนฐานที่มีลายกระหนกสองข้าง ของฐานนะคะกางเกงขายาวใช้ได้ทั้งหมด5สีให้เลือกใช้ได้ทั้งหมด5สีนะคะมีสีกากี สีกรมท่าสีสุภาพอีก3สี เหตุที่สโมสรนิสิตจุฬากำหนดเช่นนี้ก็เพราะว่ารัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยออกกฎหมายบังคับให้นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเรียนวิชาทหารรักษาดินแดนไปด้วย ในปี พุทธศักราช 2491 ในปีนั้นเนี่ยกำหนดให้นิสิตนักศึกษาแต่งเครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารมาเรียนทุกวัน เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย มีการฝึก รักษาดินแดน แต่งวิชาชุดเครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารมาเรียนทุกวันสโมสรจึงแย้งว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเครื่องแบบพระราชทานอยู่แล้ว จึงไม่ควรที่ต้องมีเครื่องแบบอื่นอีกทางราชการอ้างว่าเครื่องแบบพระราชทานใช้ประมาณปีละ3ครั้ง คือวันรับพระราชทานปริญญาบัตรวันปิยมหาราชและก็วันวชิราวุธ นะซึ่ง เป็นวันของพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ จึงต้องแต่งเครื่องแบบนักศึกษามาเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสโมสรจึงกำหนดเครื่องแบบจุฬานิยมขึ้น นิสิตต่างก็ตระหนักดีว่าเบื้องหลังของการใช้เครื่องแบบ นักศึกษาวิชาทหารคือการใช้ระเบียบวินัยทหารมาใช้บังคับ นิสิตนักศึกษานั่นเอง เมื่อนิสิตใช้กันอย่างทั่วถึงรัฐบาลจึงไม่บังคับอีกต่อไป ก็อาจจะต้องขอบคุณในยุคนั้นนะคะต้องขอบคุณสโมสรนิสิต ที่ขอทำเรื่องขอใช้เครื่องแบบจุฬานิยม ในครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นๆก็รอดพ้นจากการถูกบังคับให้อยู่ภายใต้ระเบียบวินัยทหาร หรือว่าต้องไปฝึกทหาร ต่อมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้ออกคำสั่ง ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองนะคะที่ 71/2507 ว่าด้วยเครื่องแบบนิสิตชายและก็นิสิตหญิง สั่งเมื่อณวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2507 ให้ใช้เครื่องแบบจุฬานิยมเป็นเครื่องแบบนิสิตชาย แล้วก็เพิ่มให้ใช้เนคไทสีกรมท่าปักพระเกี้ยวตรงกลาง นั่นก็เลยเป็นที่มาของเครื่องแบบนิสิตชายที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ส่วนการใช้เนคไทเป็นเครื่องแบบที่ใช้ในเวลาที่มีงานสำคัญสำคัญ ใช้ในพิธีการทางราชการกำหนด สำหรับนิสิต เครื่องแบบนิสิตหญิงนะคะ เมื่อปี พุทธศักราช 2477 เนี่ยจุฬาเริ่มที่จะรับนักศึกษาหญิงหรือว่านิสิตหญิงเข้ามาเป็นรุ่นแรก 2477 นะคะ เข้าเรียนที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยได้กำหนดให้นิสิตแต่งกายด้วยเสื้อขาว แขนยาวถึงข้อมือ ผ้าถุงสีน้ำเงิน ถุงเท้าสีขาวแล้วก็รองเท้าสีดำต่อมาในวันที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2481 ได้กำหนดเครื่องแบบนิสิตหญิงเป็น2แบบก็คือ 1 เป็นเครื่องแบบปกติชั้นปีที่ 1 กับเครื่องแบบปกติชั้นปีที่ 2 เครื่องแบบปกติชั้นปีที่ 1 ให้ใช้ในโอกาสพิเศษหรือ ให้เป็นพิธีการสำคัญสำคัญ เครื่องแบบปกติชั้นปีที่ 2 ให้ใช้บริเวณมหาวิทยาลัยและก็ให้ใช้ในการที่มาเรียนตามปกติ เครื่องแบบทั้งสองนี้ต่างกันเฉพาะเสื้อ ก็คือเครื่องแบบปกติชั้นปีที่ 1 นั้นใช้เสื้อผ้าสีขาว มีเนื้อหยาบกว่า แบบชั้นปีที่ 2 เป็นเสื้อแขนยาวใช้สวมทับ เสื้อชั้นปีที่ 2 เมื่อสวมแล้วมิดชิด เสื้อชั้นปีที่ 2 จะมีกระเป๋าบนสองข้างเหนือกระเป๋าบนก็จะมี ด้านขวานะคะจะมาประดับด้วยเข็มพระเกี้ยว คอปกก็จะเป็นคอแบบในตัวเสื้อไม่มีปก เครื่องแบบทั้งสองนี้จะต่างกันเฉพาะตัวเสื้อ เครื่องแบบปกติชั้นปีที่1นั้นใช้ผ้าสีขาวแล้วก็มีเนื้อหยาบ มากกว่าเครื่องแบบที่2นะคะชั้นปีที่2ซึ่ง เครื่องแบบชั้นปีที่2นั้นเป็นเสื้อแขนยาว ใช้สวมทับเสื้อชั้นปีที่1เมื่อสวมแล้วก็ดูมิดชิด เสื้อตัวชั้นที่2นั้นจะมีกระเป๋าบนอยู่ทั้งสองข้าง เหนือกระเป๋าบนด้านขวาก็จะประดับด้วยเข็ม พระเกี้ยว คอจะเป็นแบบคอในตัวนะคะไม่มีปก มีกระเป๋าด้านซ้ายมีกระเป๋าด้านขวาด้านล่างของตัวเสื้อตรงกับกระดุมเม็ดสุดท้าย แต่เป็นกระเป๋าใหญ่กว่ากระเป๋าด้านบน คือเป็นเสื้อลักษณะเป็นเสื้อที่มีกระเป๋าทั้งข้างบนข้างล่างปล่อยชายข้างล่าง กระเป๋าด้านล่างจะอยู่แนวเดียวกันปากกระเป๋าทั้ง4ใช้กุ้น ขนาด ครึ่งเซนติเมตรด้านหน้าของเสื้อจะติดกระดุมแบบมหาดเล็ก คือเป็นกระดุมโลหะเงินดุลพระเกี้ยวขนาดเล็กนะคะหนาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เซนติเมตร ติดดุม2แถว แถวละ3เม็ด ที่คอแล้วก็หน้าอกแล้วก็ปลายเสื้อให้เดินริมสีชมพูขนาด กุ้นขนาด1เซนติเมตรแขนจะเป็นแขนยาว ชนิดแขนปล่อยแบบแขนเสื้อนิสิตชาย ปลายที่แขนเสื้อนั้นริมขนาดกว้าง6เซนติเมตรปลายแขนจะเปิดได้มีกระดุมมีดุมขนาดเล็กติดตรงท้องแขนข้างละ3เม็ด กะระยะเท่ากับพองามแต่ขนาดของดุมจะเล็กกว่ากระดุมที่อยู่ตรงหน้าอก เสื้อเล็กน้อยนะคะ ที่ปลายแขนจะมีกระดุม ที่ปลายแขนเสื้อด้วย นั่นเป็นแบบที่1นะคะที่ถูกออกแบบมาต่อจากเปลี่ยนจากการนุ่งผ้าซิ่นมาเป็น ใส่เสื้อแล้วก็นุ่งกระโปรง ส่วนเสื้อแบบชั้นที่2นั้นใช้ผ้าลินินหรือว่าผ้าป๊อปปิ้นสีขาวเป็นเสื้อแบบครึ่งตัวแขนสั้น ส่วนยาวของเสื้อให้ยาวเลยสะเอวเล็กน้อยเพื่อให้พับชายผ้าถุง ให้มิดชิดเรียบร้อยคอเสื้อเป็นคอเสื้อแบบนิสิตชายปลายแหลม ใส่ไส้แข็งส่วนปลายปก ยาวพอสมควร เดินตะเข็บตามรูปคอให้ปรากฏตะเข็บด้านนอก สาบหลังจะเป็นสาบ ตรงขนาดพองามแต่ต้องให้กว้างเลยมากำกับเกล็ดด้าน หน้าด้านซ้ายและขวา ด้านหน้าของตัวเสื้อจะมีบ่าซ้ายขวา ทับเกล็ด ตายแบบเบื้องบนลงมายาวประมาณ4เซนติเมตร เกล็ดอยู่ใต้สาบ3เกล็ด ดุม ใช้แบบเดียวกับเสื้อชั้นที่1เป็นกระดุมเงินนะคะดุล ลายพระเกี้ยว ส่วนเข็มขัดนั้นใช้เข็มขัดสักหลาดหรือหนังกลับ สีน้ำตาลไหม้ขนาด 3.5 เซนติเมตร หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะเงิน สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 3.75 เซนติเมตร ดุลลายด้วยรูปพระเกี้ยวนะคะดุลเข็มขัดเป็นรูปพระเกี้ยว ส่วนผ้านุ่งนะคะในยุคแรกเนี่ย ใช้ผ้านุ่งสีกรมท่า ตัดเป็นแบบผ้าถุง ทรงรัดรูปตามแบบ ความยาวพอเหมาะสมกับตัวผู้สวมใส่ ปลายผ้าถุงให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของข้อเท้ากับหัวเข่า ถุงเท้าเนี่ยให้ใช้ถุงเท้าสีขาวนะคะพับข้อเท้าพอสมควร แล้วก็ให้ใช้ถุงยาวสีเนื้อตามโอกาสซึ่งมหาวิทยาลัยจะกำหนดเป็นผู้กำหนด รองเท้าใช้รองเท้าสีดำ ขาวหรือสีเรียบๆส้นเตี้ยไม่มีลวดลาย หมวกต้องทำด้วยเสี้ยนตาลหรือก้านลาน สีธรรมชาติ สวมครอบศีรษะรูปทรงตามแบบที่มหาวิทยาลัยกำหนด มีแถบกรมท่าขนาดกว้าง 2.5 เซนติเมตรคาดโดยรอบ โดยผูกตายเป็นโบหูกระต่าย ทั้งปลาย ตัดเฉียงยาวพอสมควร ปีกหมวกกว้างพอสมควรเวลาสวม หลุบเบื้องหน้าลงมาเล็กน้อยห้ามแหงนหมวกขึ้น นะคะให้ กดหน้าหมวกลงมาเล็กน้อยพองาม ซึ่งก็เป็นเครื่องแบบในยุคแรกนะคะยุคเปลี่ยนแปลงการปกครองหลัง 2475 ยุคมาลานำไทย นิสิตจุฬาก็ต้องสวมหมวกเช่นเดียวกัน ช่วงของการสวมหมวกนั้นก็จะอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2481 ถึงปีพุทธศักราช 2487 ช่วงของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนะคะ ต่อมาภายหลังเนี่ยมหาลัยก็ได้กำหนดนะคะเครื่องแบบนิสิตหญิงให้เป็นแบบเดียวกันกับในปัจจุบันนี้นะที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2498 มีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเครื่องแบบนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2498 ในครั้งนั้นเนี่ย นิสิตหญิงต้องสวมหมวกหนีบสีดำทำด้วยสักหลาด หรือผ้าเสิร์ตหรือผ้าสีดำ มีดุม มหัดเล็กติด สันหน้าหมวก2ดุมเช่นเดียวกับนิสิตชาย เหมือนกับที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่า เครื่องแบบนิสิตชายเป็นเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนราชสำนักซึ่งได้รับพระราชมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้นักเรียนโรงเรียนมหาดเล็กใช้ได้ ในช่วงนั้นเมื่อโปรดเกล้าให้สถาปนาโรงเรียนมหาดเล็กเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเมื่อโปรดเกล้าประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนให้ขึ้นมาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็พระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้นิสิตจุฬาใช้เครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนราชสำนักสืบมาจน เรียกติด มาจนถึงปัจจุบันว่าเครื่องแบบพระราชทาน การกำหนดเครื่องหมายจุฬานิยมเนี่ย การกำหนดเครื่องแบบ ขึ้นมาใหม่เป็นแบบจุฬานิยมเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาของนิสิตจุฬา ที่ไม่ยอม ก้มหัวให้กับเผด็จการที่มุ่งจะอ้างระเบียบวินัย จำกัดสิทธิเสรีภาพ จนเครื่องแบบจุฬานิยมเป็นที่ยอมรับกันทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชนในเวลานั้นนะคะแล้วก็ขยับขยายมาจนถึงปัจจุบัน เครื่องแบบนิสิตหญิงนั้น บูรพคณาจารย์และ บรรพชนชาวจุฬาก็ออกแบบมาให้เป็นคู่ขนานกับเครื่องแบบพระราชทาน ของนิสิตชายนะคะมีความเป็นไทย ที่เป็นไทยที่มีความสง่างามและจน นิสิตนักศึกษาสถาบันอื่นๆเนี่ยคิด เข้าใจผิดว่าเครื่องแบบของ นิสิตหญิงโดยเฉพาะเสื้อกับเข็มขัดนับเป็นสัญลักษณ์ของผู้ศึกษาในมหาวิทยาลัยเท่านั้น <laughs> ทั้งๆที่มีกฎหมายกำหนดไว้ว่าเป็นเครื่องแบบของนิสิตจุฬาเท่านั้น พูดกันง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วเครื่องแบบนิสิต หญิงของจุฬาเนี่ยสถาบันอื่นจะเอามาแต่งเรียนแบบไม่ได้นะคะเพราะว่าเขามีกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าเป็นเครื่องแบบของนิสิตจุฬาลงกรณ์เท่านั้น ความเสียหายอันเกิดจากการลอกเลียนแบบเครื่องแบบนิสิตจุฬาเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่มากเหมือนกันเพราะว่าด้วยนักศึกษาปัจจุบันสถาบันอื่นๆไม่รู้นะคะไม่รู้ถึงกฎหมายตรงนี้แล้วก็ไม่ทราบก็อยากจะแต่งให้เหมือนกันนักนิสิตจุฬาก็เอาเข็มขัดหนังกลับมาใส่บ้างเอาเสื้อมีสาบหลังเสื้อมีสาบปลายแขนมีสาบ มาใส่อะไรอย่างนี้นะคะก็จนเกิดความไม่รู้หรือเกิดจากความไม่รู้หรือเกิดจากเจตนาตั้งใจก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายหากว่าผู้ที่สวมเครื่องแบบเลียนแบบของจุฬาเนี่ย ใช้เป็นสิ่งที่ทำและผิดใช้ไป การใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการใช้ที่ไปแสดงความไม่รักสถาบันไม่เคารพในระเบียบคำสั่งของมหาวิทยาลัยที่กำหนดเครื่องแบบของแต่ละสถาบันเอาไว้แล้ว ยังมีข้อเสียหายอีกหลายประการที่เกิดขึ้นความไม่เหมาะไม่ควรของคนที่เอาไปแต่งแล้วก็ปฏิบัติตนไม่เหมาะไม่ควร ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวจุฬาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงกับซีเรียสหรือจะเป็นประเด็นอะไรนะคะเพียงแต่ว่า ตัวนิสิตนักศึกษาจุฬาเองเนี่ย ชาวจุฬาเองก็ควรจะต้องทราบความประวัติความเป็นมาและความสำคัญของเครื่องแบบ ก็อย่าคิดแต่เพียงว่าถูกบังคับให้แต่ง ทำไมต้องแต่งเครื่องแบบ ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นวัตถุการแต่งเครื่องแบบ เป็นการปกปิดกั้นสิทธิเสรีภาพบ้างอะไรเงี้ยนะครับนิสิตก็บอกว่า คิดว่ามันเป็นการ ไปบังคับให้แต่งมันเป็นการ ปิดกั้นเสรีภาพของนิสิตนักศึกษาอะไรเงี้ย ที่จริงถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการคิดแบบไม่สร้างสรรค์นะคะ ทำไมไม่คิดอีกมุมหนึ่งนะคะว่าชนชาติที่เขามีอารยธรรมและก็วัฒนธรรม เขาจะต้องมีระเบียบวินัยมีแบบแผนประจำชาติ ชาติใดที่ไร้ซึ่งระเบียบ จะไม่มีทางพัฒนาให้ก้าวหน้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาระหรือปัญหาของความไร้ซึ่งระเบียบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นถ้า นักศึกษาหรือทั่วไป ตามสถาบันต่างๆเนี่ยไม่แต่งเครื่องแบบไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถาบันนั้นๆเนี่ย มันถ้าเกิดนักศึกษาพยายามที่จะต่อต้านเครื่องแบบ มันจะทำให้สังคมเราเนี่ยมันไร้ซึ่งระเบียบวินัย อยากให้พวก ผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆตามสถาบันต่างๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีว่า สิทธิคู่กับหน้าที่เสรีภาพคู่กับขอบเขตที่กำหนดไว้ ท่านจะอ้างสิทธิเสรีภาพของท่านเนี่ยท่านก็ต้องรู้หน้าที่ของท่านด้วย แล้วก็เสรีภาพเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดไว้อย่าทำเกินขอบเขต ไม่การที่มันไม่ได้ไปก้าวมันไม่ได้หมายถึงการไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลหรือผู้อื่น หากว่า พวกเราต้องการสิทธิและก็เสรีภาพของตัวเองเนี่ย ก็ อย่าไปล้ำสิทธิเสรีภาพของคนอื่นแล้วก็ สังคมบ้านเมืองของเราก็ จะอยู่กันอย่างสงบสุขนะคะถ้าเราเข้าใจว่าสิทธิมันคู่สิทธิเนี่ยมันคู่มากับหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ แล้วก็เสรีภาพที่ท่านเรียกร้องเนี่ย มันก็ต้องคู่กับ ความมีขอบเขตเสรีภาพที่อยู่ในขอบเขตที่กำหนดไว้ วันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ